สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการเงินหมื่นตื่นมารับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ ซึ่งตอนนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนเริ่มทำเป็นระบบแฟรนไชส์มาสิบกว่าปีแล้วครับจากธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัวสามสิบกว่าปีที่ผ่านมามาทำธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเอ๊ะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะคุณพ่อหนูเองค่ะ
อ๋อคุณพ่อเหรอคะ
ค่ะ
ช่วยตามมาคุยกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปตามให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะแฟรนไชส์รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกันในวันนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีต้นตำรับมายาวนานกว่าสามสิบปีเลยค่ะและที่สำคัญนะคะก็มีจุดเด่นที่วัตถุดิบที่ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะหาทานที่อื่นไม่ได้นะคะต้องมาทานที่นี่ที่เดียวเท่านั้นส่วนจะเป็นอะไรนั้นแล้วก็จะเด็ดสมชื่อหรือไม่มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนนะครับคุณอภิวิชญ์ บุญส่งกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าพี่เอี่ยวนั่นเองใช่ไหมครับต้องย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ธุรกิจดั้งเดิมจริงๆแล้วเป็นของครอบครัวตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับของพี่เอี่ยว
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะ ก็คือเริ่มต้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ทำมาก่อน
ครับ
นะฮะก็คือพอเมื่อเอ่อผมเนี่ยจะมาเริ่มทำจริงทำจริงๆจังอะประมาณปีสี่ห้าครับ
ประมาณปีสี่ห้า
ครับผม
ถ้างั้นสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็จะขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีชื่อร้านไม่ได้ทำเป็นแฟรนไชส์
ครับ ครับ ใช่ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ครับ
นะฮะ ซึ่งไม่มีมีตู้กระจกตั้งแล้วก็มีตู้ก๋วยเตี๋ยวลวกทั่วไปอะครับ
ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ครับนะฮะไม่มีไม่มีชื่อ
แต่แต่ถือว่ายุคนั้นก็ก็ถือว่าขายดีมี
ก็ขายดีครับ
มีรสชาติที่ถูกปาก
ครับก็คือขายดีถึงขนาดที่ว่าคนกรุงเทพเขามาทาน
คนทั่วไป โอ
มาทานแต่เขาก็เรียกชื่อไม่ถูกเขาก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวที่กระทุ่มแบนเนี่ยแหละ
้ ก็คือไม่มันไม่ได้มีชื่อเป็นทางการ
ไม่มีชื่อแต่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอกระทุ่มแบน
อ่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครว่าอย่างนั้นอ๋อ
กระทุ่มแบนใช่ก็เป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มรสเด็ดกระทุ่มแบนด้วยครับ
อืมเห็นบอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ครับ
ก็เปิดร้านโชห่วยขายสินค้าขายของจิปาถะด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นได้ได้ได้คุยกับครอบครัวไหมครับว่าเอ๊ะทำไมเปิดร้านโชห่วยแล้วทำไมถึงมาขยับขยายไปร้านก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวเปิดก่อนแล้วโชห่วยเปิดที่หลัง
ก็คือ ครับ ก็คือเปิดพร้อมๆกันนะฮะตั้งแต่รุ่นพ่อแม่
ครับ
นะฮะขายขายโชห่วยด้วยนะฮะแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวก็ไปขายข้างหน้าเป็นเสริมไปด้วยก็คือตั้งแต่รุ่นพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาทำอย่างนี้มานานแล้ว
อืม เพราะจริงๆแล้วทำเลก็ถือว่าอยู่ที่นั่นมาก่อนสามสิบปีก็คือที่นี่เลย
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเลย
ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนครับ
ถือว่าทำเลนี่ชัยภูมิดีมาก
เออมาดีตอนเป็นถนนสมัยก่อน
อ๋อสมัยก่อนไม่ได้มีถนนแบบนี้อ๋อครับ
เออ สมัยก่อนไม่มีถนน สมัยก่อนเนี่ยชุมชนกระทุ่มแบนเนี่ยจะเป็นเป็นคลองภาษีเจริญ จะเจริญแถวคลอง
อืม ครับ
ไม่มีถนนใช่ไหมฮะพอพอมีถนนเข้ามาเนี่ย
ครับ
จุดเนี่ยกลายเป็นทำเลที่ดีที่สุดเลยฮะในกระทุ่มแบน
อืม แสดงว่าท่านมีวิสัยทัศน์
<laughs> ใช่ฮะ
<laughs> ท่านรู้ว่าจะมีถนนตัดผ่านแล้วก็มีทำเลที่ดีซึ่งส่วนหนึ่งก็เอื้อเกื้อหนุนธุรกิจเราด้วย
ถนนขั้นมาฮะ ครับก็ก็เลย ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ทางพี่เอี่ยวคิดยังไงทำไมถึงได้คิดว่าเอ๊ะเปิดมาสามสิบกว่าปีหรือว่าย้อนหลังไปสิบกว่าปีที่แล้วไม่ได้การแล้วมันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดพลิกผันอยู่ตรงไหน
ครับ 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 ก็คือจุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ว่าลูกค้ากรุงเทพอะฮะมาทานบ่อยใช่ไหมฮะทีนี้เขาก็บอกมาไกลจังเออทำไมไม่ไปเปิดกรุงเทพมั่งใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยเออมี
ครับอืม อืม ครับ อืม ครับ
มีคนแบบว่ามาทานแล้วก็พูดอย่างนี้บ่อยๆใช่ใช่เราก็เลยอยากอยากขยายขยายสาขา
แต่ตอนนั้นก็มีอยู่ร้านเดียวที่นี่ ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยเริ่มเริ่มขยายสาขาด้วยด้วยตัวเราเองก่อนไป
ตอนที่คิดจะขยายสาขาคุยกับครอบครัว
ใช่ ถ้าคุยฮะไปเปิด
สนับสนุนไหมฮะหรือว่าไม่เอาอ่ะเอาร้านเดียวพอแล้วอะไรอย่างงี้
เอ่อสนับสนุน สนับสนุนครับ
อ๋อเหรอ
อยากให้ลอง
อ๋ออยากให้ลองใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็เรียกว่าไฟแรงอยู่
ใช่ครับก็ลองไปเปิดนะฮะแถวอ้อมใหญ่แถวศาลายา
เปิดเอง
ละแวกนี้ก่อนพุทธมณฑลแถวเนี้ย
ก็คือไปขยายเองก่อน
ขยายเองก่อนยังไม่ขายแฟรนไชส์
ครับ
นะครับแล้วก็ก็เออก็ยังควบคุมไม่ได้ครับ
อืม
ในเรื่อง
ก็มีการจ้างเด็กจ้างพนักงานไปทำใช่ไหมครับ
ต้องไปจ้างพนักงานขายทุกอย่างเราดูแลเองไม่ได้ไงฮะก็ก็ก็เจอปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นรั่วไหลนะฮะมาตรฐานของรสชาติ
ครับ อืม โอ้อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่
ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
ก็บอกมากินก๋วยเตี๋ยวที่กระทุ่มแบนเอ๊ะผมเปิดอีกสาขาหนึ่งอีกสาขาหนึ่งอยู่ศาลายาปรากฏไปกินที่ศาลายาอ้าวทำไมรสชาติไม่เหมือนกัน
ครับ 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 ใช่ แล้วก็
ตอนนั้นยังไม่ได้มีชื่อร้านเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่มีแล้วก็อ๋อมีแล้วฮะตอนนั้นตั้งตั้งละ
อ๋อตั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนแล้ว
เป็นก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนละ อันนี้ก็คือใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนใช่
ไหนๆอยู่กระทุ่มแบนก็ใช้ชื่อนี้ไปเลยอ๋อครับ
ใช่ครับเป็นที่มาอยู่แล้วครับ
อืมอืม
นะแต่ก็คือพอไปเปิดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยดีฮะเพราะว่าเราควบคุมเรื่องรั่วไหลไม่ได้ด้วยขาดทุน
อืม ครับ ขาดทุน
ก็เลยต้องกลับกลับมาเริ่มต้นใหม่
มีบางทีเนี่ยผมไปสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจหลายท่านที่เป็นทายาทธุรกิจนะ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าเราเป็นคนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่อยากจะขยายธุรกิจต่อยอดของครอบครัว
ครับ ครับ
พอเปิดไปแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็บอกแล้วว่าอย่าไปทำอะไรมีเงี้ยมีคุยกันไหม
ใช่ <laughs> อย่าไปทำ มีฮะมีธรรมดาแต่เนี้ย
ใจเย็นๆอะไรเงี้ย
แต่ทีเนี้ยเอ่อของทุกอย่างฮะถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่ทำเนี่ยเราก็ มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้พอเราไม่ไม่กล้าเนี่ยพอไม่กล้าปุ๊บพอเราเจอปัญหาปุ๊บเราถอยเนี่ยเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จเจอปัญหาเนี่ยปุ๊บเราต้องพยายามแก้ให้ได้
มันต้องเรียนรู้ใช่ไหม
ต้องเรียนรู้แล้วพยายามแก้ให้ได้เพราะผมจะคิดอย่างนี้
แล้วจริงๆแล้วพี่เอ๋วเรียนมาทางด้านไหนหรือว่าทำอะไรมาก่อนไหม
เออผมก็เรียนเอ่อเอ่อพาณิชย์การตลาด
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมการตลาดแล้วทีนี้ผมก็
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาสืบทอดธุรกิจต่อไหมหรือว่า
คิดฮะเพราะว่าทำงานที่ผมไม่ชอบเลยนะ
เอาล่ะไม่ชอบนั่งอยู่ในออฟฟิศ
ผมไม่ชอบ ไม่ไม่ชอบไม่ชอบแบบกินเงินเดือนผมดูว่าอย่างสมัยก่อนผมเคยไปทำงานนะฮะกินเงินเดือนสามพันกว่าบาทผมดูแล้วแบบ มันไม่มันมัน
เดี๋ยวสามพันบาทนี่พี่ย้อนหลังไปกี่ปี
โหนานแล้วครับ
จริงว่า
ยี่เออ
สามพันบาทเองเหรอ
สามพันกว่าบาทนะฮะ
ดูแล้วมันมันไม่ใช่ตัวเรา
ไม่ใช่ฮะเพราะเราเหมือนกับเราต้องไปนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่ก็สบายนะนั่งในห้องแอร์เย็นๆไม่ต้องมาร้อนอยู่ที่ร้าน
ใช่ใช่ ฮะแต่ไม่ชอบไงฮะคือคนจะคิดไม่เหมือนกันอย่างผมเนี่ยว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง
อืม อาจจะเป็นเพราะเราเติบโตมากับตรงนี้ด้วยไหมมันอยู่เหมือนกับอยู่ในสายเลือดใช่ไหม
อยาก ใช่อยากจะเป็น ใช่ครับอยากเป็นเจ้าของเองอะไรเงี้ยถึงแม้จะล้มเหลวบ้างลองผิดลองถูกเงี้ยก็ไม่เป็นไร
แสดงว่าเราเราเราทำงานอยู่ในระยะสั้นๆเองตอนนั้น
ฮะ โอ้โหแค่ประมาณไม่เกินหกเดือนออกเลย
มันอยู่ที่ร้านดีกว่า
แล้วก็ไปขยายสาขาเองฮะ
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องมีเงินลงทุนไปตอนนั้นตอนนั้นลงทุนครั้งแรกจำได้ไหมเงินก้อนแรกที่ไปขยาย
ใช่ฮะ ขยายลงทุนถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะไม่แพงนะฮะจะ
สาขา ก็ต้องหลักแสนแหละผมว่าใช่ไหม
หลักแสนประมาณแสนแสนหนึ่งเพราะว่าต้องเซ้งเซ้งตึกเพราะเมื่อก่อนผมไปเปิดที่อ้อมใหญ่
มีที่ไหนบ้างตอนนั้นที่เปิด
ที่อ้อมใหญ่กับศาลายา
อ้อมใหญ่แล้วก็ศาลายาก็ผมว่าแต่ละสาขาก็ลงทุนหลายแสนอยู่นะ
ฮะ ครับใช่ครับอ้อมใหญ่ศาลายาอย่างอ้อมใหญ่เนี่ยผมไปเปิดเองนะฮะผมไปเปิดเองก็คือไปคุมเองอย่างอย่างเงี้ยเรากำไร
อืม
พอไปเปิดสาขาที่สามศาลายาเนี่ยพอเราจ้างลูกน้องหมดเลยเนี่ยทีเนี้ยรั่วไหล
อืม อ๋อเราอยู่ที่นี่ก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปที่อ้อมใหญ่ก่อน
ใช่ อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ก่อน
ซึ่งอ้อมใหญ่เราไปคุมเอง
คุมเองกำไรดี
เราเห็นว่ามันดีเฮ้ยเปิดอีกที่ดีไหมเราก็เลยไปศาลายา
ใช่ไปศาลายา
แต่ศาลายาไม่ประสบความสำเร็จ
ศาลายาไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือขาดทุน
อืม
ขาดทุนในแง่ของเอ่อเรื่องเอ่อเหมือนว่าควบคุมเรื่องพนักงานไม่ได้
เราเราอย่างผมไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมจะขาดทุน
ครับ
มากน้อยขนาดไหนผมควรหยุดควรเลิกได้แล้ว
ครับ
มันต้องมีเขาเรียกว่าระยะเวลาที่เราจะต้องมา
เอ่อสักประมาณ หกเดือน
หกเดือน
ครับ
เริ่มรู้แล้วไม่ไหวแน่
หกเดือนนะฮะถ้าเราเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้หกเดือนเนี่ยเราต้องต้องต้องพอละ
ครับ อื
ใช่ไหมแต่ถ้ายัง
ม
สามเดือนยังยังน้อยเกินไป เพราะว่า
ถือว่าอาจจะฟื้นได้
ใช่ใช่เรายังพอจะแก้ปัญหาได้
อืม แสดงว่าที่ศาลายาเนี่ยเปิดไม่นาน
ก็ไม่เกินหกเดือนนะครับหกเดือนประมาณหกเดือน
แล้วก็เลิกเลยเลิกเลยเหรอฮะ
เลิกเลย
คือตัดทิ้งเลยไม่เอาแล้วที่นี่
อ้อม อ่าแล้วทีนี้พออ้อมใหญ่เหลือที่อ้อมใหญ่ใช่ไหมอ้อมใหญ่เนี่ยขายขายดี
ครับ อืม
เพราะเราคุมเองไงดูแลเองขายดีแต่ทีเนี้ยก็มาพอหมดสัญญาแล้วก็เลิกเพราะเรามาทำแฟรนไชส์
อืม อ๋อมันคาบเกี่ยวกันพอดี
คาบเกี่ยวช่วงแฟรนไชส์ด้วย
อ๋อแต่ตอนที่ทำอ้อมใหญ่ประสบความสำเร็จเราไม่คิดจะเปิดเองที่อื่นเหรอฮะ
พอตอนนั้น ก็เคยไงฮะพอไปเปิดศาลายาแล้วเจอปัญหาไงครับ
เราก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่แน่ไม่ใช่วิธีนี้แน่ในการขยายสาขา
วิธีนี้เรายังยังยากอยู่
อ๋อ
เออเพราะว่าพยายามพยายามแล้วแต่ก็ยัง มันเหมือนกับว่าเออเหมือนเหมือนว่าพยายามแล้วฮะแต่แต่เราเราเราจะ มีปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องอ่ะ
อืม
จะควบคุมเขาไม่ได้ไง
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
บางทีเขาออกบางทีเขาเออเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาทุจริตจับได้ปุ๊บเขาก็จะออกไงมันจะวัฏจักรมันจะกลับมาอย่างเงี้ยได้คนใหม่มาก็เหมือนเดิมอีก
ถ้าไม่มีลูกน้องนี่เรื่องใหญ่นะ อืมใช่ อืม เราก็ไม่รู้ว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื่อสัตย์เหมือนเหมือนที่เราคิดไว้กลับกลายเป็นว่าเหมือนเดิมอีก
เหมือนเดิมอีก เหมือนเดิม เหมือนเดิมมันวนเวียนอยู่เงี้ยจนจนแก้ไม่ได้ไงฮะแล้วก็ต้องกลับมาทำก็มานั่งศึกษาจะทำยังไงดีก็พอดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เขาเปิดแฟรนไชส์นะฮะเราก็ไปสมัคร
อืม ครับ แต่พี่เอ๋วก็ต้องเรียนรู้เรื่องแฟรนไชส์มาก่อนล่ะต้องเคยได้ยินได้เคยได้ได้เรียนรู้มาจากที่อื่นหรือเปล่าว่า
สมัครอบรม เออ
ถ้าการไปเปิดสาขาเองมันไม่ประสบความสำเร็จเราน่าจะเอาระบบแฟรนไชส์ไปจับมัน
ครับ ครับ ครับก็คือเรียน
ก่อนที่จะไปเดินเข้าไปเรียนรู้ที่กรมพัฒน์
เรียนรู้จากกรมพัฒนาธุรกิจอะแต่ก่อนนี้คำว่าแฟรนไชส์คนยังไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักใช่ใช่
นะของผมยังไม่รู้จักเลยแฟรนไชส์นะฮะผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะเพียงแต่ว่า
อืม ใช่ อืม
เอ่อพอผมได้เข้าไปศึกษาผมถึงรู้ไงว่าต้องมีระบบต้องมีครัวกลางต้องทำอะไรให้มีมาตรฐานขึ้นืมาทีนี้เราก็เริ่มขยายละ
อ ม แต่ว่าตอนที่เราเริ่มต้น
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะที่เราไปเปิดเองไม่ว่าจะเป็นที่ศาลายาหรือว่าที่อ้อมใหญ่เองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วศาลายาปิดไปมันไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ก็ต้องมาคุยกันที่บ้านแล้วว่าเอ๊ะเราจะเดินหน้ายังไงต่อ
ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งก็ก็คุยกันแล้วก็ยอมรับว่าถ้าเป็นแฟรนไชส์มันน่าจะดี
ครับ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าทักท้วงหรือว่าเอ้ยอย่าไปทำเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ทวง
สองร้านก็ก็ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่
ครับ ครับ ไม่ไม่ครับก็คือเขาท้วงเขาก็ท้วงเหมือนกันเพียงแต่ว่าแต่เราเนี่ยคือคือตัวผมเนี่ยคิดว่าถ้าเรา ถ้าเราพยายามแล้วเนี่ยมันเจอทุกอย่างทำอะไรต้องมีอุปสรรคปัญหา
อ่าใช่
แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่พยายามเนี่ยเราไม่ผ่านปัญหาไปได้เนี่ยเราจะไม่สามารถก้าวที่สามก้าวที่สี่ต่อไปได้เลย
ครับ แสดงว่าพี่เอ๋วมั่นใจว่า Product เราเนี่ยมันขายได้แน่
ใช่พอไปอบรมนี่ไงฮะพอไปอบรมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราหาจุดเด่น
ๆอืม
ว่าเรามีจุดเด่นอะไรใช่ไหมฮะ
อ่าสมมติผมถามเอ้ยพี่เอ๋วก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนมีจุดเด่นยังไง
อ่า ใช่ ใช่ครับ
พี่บอกว่าไง
ก็มามานั่งมองว่าเออเรามีตัวหนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อหนังหมูที่ผมทานเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้าน
ใช่ครับ
ที่อื่นไม่มีนะผมสังเกตว่าผมไปทานก๋วยเตี๋ยวมาเยอะเหมือนกันก็ยังไม่มีหนังหมูแบบนี้
ไม่มี ครับ ใช่ครับ ก็
อันนี้ต้องไปทำอะไรฮะ
คือต้องไปย่างย่างด้วยเตาถ่านนะฮะพอย่างเสร็จเนี่ยเอามาหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วมาปรุงปรุงรส
อ๋อ
ปรุงรส
พอเราบอกที่กรมพัฒน์ไปบอกว่าผมมีหนังหมูเขาปิ๊งเลยบอกใช่เลย
ใช่ เนี่ยแหละเขาบอกนี่คือจุดจุดไฮไลท์ของเราเลย
คือถ้าคุณมีจุดเด่นปั๊บเนี่ยคุณสามารถเอาตรงเนี้ยไปต่อยอดได้อ๋อ
ต่อยอดธุรกิจได้ขยายอะไรได้ นะฮะผมก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาโดยใช้ระบบแฟรนไชส์เข้ามาจับตั้งแต่ปี
ใช่ครับ ใช่ ใช่
สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับ
ก็สิบปีพอดี
ใช่ครับ
นะฮะก็เรียกว่าค่อยๆขยับขยายสาขามาทีนี้ก่อนที่จะมาถึงรูปแบบของแฟรนไชส์แล้วก็การเรียนรู้ผมแน่นอนที่เอี่ยวทำแฟรนไชส์มาก็ไม่ได้แปลว่ามันจะประสบความสำเร็จตลอดมันก็มีโหเปิดปิดเปิดปิดนะแฟรนไชส์ลักษณะแบบนี้การควบคุมคุณภาพ
ครับ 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 ไม่ฮะ ครับ อ่ะ ครับ
การควบคุมมาตรฐานก็มีปัญหาอยู่พอสมควรเท่าที่ผ่านมา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทีนี้มาเรื่องของตัวเมนูเด็ดไฮไลท์เด็ด
อืม
อย่างที่บอกก็คือว่าเรามีหนังหมูเป็นจุดขายเป็นจุดแข็งของร้านเราแต่ก็คงไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หนังหมูเท่านั้น
จุดขายครับ ครับ ครับ
เรามีเมนูอะไรเด็ดบ้างผมดูเมนูผมเห็นโอ้โห
เอ่อ
หลายหลายหลายเขาเรียกว่าถ้าเป็น product เนี่ยว่าหลายลายธุรกิจมาก
ก็ ครับ ก็คือหลักๆจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิกจุดเด่นหนังหมูไร้มัน
ฮะต้มยำน้ำขลุกขลิก ย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
ย่างถ่านเลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ถ่านย่าง
คือคือต้องย่างด้วยถ่านถึงจะหอม
อื
เพราะว่าเพราะว่าเอ่อถ้าเราไปย่างแก๊สเนี่ยกลิ่นแก๊สก็จะติดหนังหมูฮะ
ม มันจะมันจะติดมาแล้วได้กลิ่นใช่ไหมเวลาทานจะรู้
กลิ่นจะจะจะใช่จะรู้เลยฮะแต่ถ้าเราย่างถ่านจะกลิ่นธรรมชาติหอมของไม้อะครับ
อ๋อ
อืมนี่สำคัญ
อืม แล้วบอกว่าคอเลสเตอรอลต่ำทานแล้วไม่อ้วนโอ้โหอันนี้เหมาะสำหรับสาวยุคใหม่
ครับ ก็คือเราแล่แล่มันออกหมดเลยไงหนังอ่ะมาจะมาจากแผ่นหลังของหมู
อืม บางคนบอกว่ากินหนังแล้วมันหนังมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ก็คือคือหมูเนี่ยฮะเราจะใช้ส่วนของสันหลังฮะที่หนาๆฮะเสร็จแล้วเราก็มาขูดมันออกขูดขน
ครับอืม อ๋อขุดขน
ขูดขนเสร็จแล้วขูดมันออกแล้วก็ต้องมาปิ้งย่างเหมือนปลาหมึกเลย
อ๋อ
สองสองหน้าเลยให้มันมันออกใช่ไหมฮะก็จะเหลือแต่หนังล้วนๆเสร็จแล้วเราก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นแล้วก็มาปรุงรสอีกทีหนึ่ง
ครับ ปรุงรสอีกทีหนึ่ง
ใช่
ทุกเมนูจะต้องใส่หนังหมูหมดไหมฮะ
ต้องใส่ครับถ้าไม่ใส่จะไม่อร่อย
อืมอันนี้อันนี้ยืนยันได้เพราะเมื่อสักครู่ที่ผมทานสุดยอดอยู่แล้วนะฮะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูแห้งน้ำต้มยำก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋น
ครับ ก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋น
ข้าวซี่โครงหมูตุ๋นเย็นตาโฟ
ข้าวซี่โครงหมูตุ๋นแล้วก็เย็นตาโฟ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราดั้งเดิมตั้งแต่ยุคครอบครัวทำก็มีเมนูลักษณะแบบนี้หรือว่าเรามาขยายเพิ่มเติมฮะ
เอ่อมามาขยายเพิ่มเติมสมัยก่อนก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำคุกกี้คุกกี้อย่างเดียว
อืม ใส่หมูชอบเหมือนสมัยแต่ก่อนที่ทำ
ใส่หมูใส่อะไรเงี้ยฮะส่วนซี่โครงหมูเนี่ยเรามาพัฒนาเพิ่มเพิ่มเข้าไปทำให้มีความหลากหลายขึ้น
แต่หนังหมูนี่เขาใส่มาแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
ใช่ถ้าหนังหมูนี่มีมานานแล้วใช่ครับ
ดั้งเดิมเลย อ๋อเราก็มาต่อยอดเพิ่ม
แต่เมนูที่ผมมาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพวกข้าวซี่โครงหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นเย็นตาโฟ
อืม อืมบางคนไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวก็ต้องทานข้าวได้
ใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าเข้ามาเป็นกลุ่มเขาอยากทานข้าวบางคนจะทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวทานเย็นตาโฟไงฮะ
โอ้โหใช่ครับ ครับ อืม เราไม่ได้มีแค่นั้นครับคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวทะเลก็มีด้วย
ครับ ครับมี
นะฮะต้มแซ่บเนื้อน่องเอ็นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมยาจีนนี่ถือว่าเป็นการเพิ่ม
ครับ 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 เพิ่ม
มูลค่า
ครับ
ให้กับตัวสินค้าเราด้วยนะครับโอ้โหแล้วมีเยอะมาก
ใช่ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเอ่อจะมีมาเอ่อก็ตั้งตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เหมือนกันแต่แฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์เราจะเน้นไปที่ก๋วยเตี๋ยวหมู
อ๋อท่านก็ทำของท่านมาอยู่แล้ว อืมทำไมทำไมเราเน้นก๋วยเตี๋ยวหมูมันเพราะอะไร
เพราะเรามีจุดเด่นไงฮะ
ที่หนังหมู
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแฟรนไชส์โดยที่ไม่มีจุดจุดเด่นเข้าไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
เช่นเรามีแค่น้ำซอสอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันจะมีปัญหาคือเขาอาจจะไปทำเอง
อืมเลียนแบบได้ง่าย
น้ำซุปเลียนแบบง่ายแต่ถ้า
อืมมันก็จะไม่เหมือนรสชาติได้มาตรฐานของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เหมือนใช่ฮะแต่ถ้าเราใช้เอ่อน้ำซอสไอ้ผงซุปก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำซุปด้วยแล้วก็ใช้ เอ่อหนังหมูพะโล้และมันย่างถ่านปรุงรสใส่ก๋วยเตี๋ยวไปควบคุมทั้งสองสองอย่างเนี่ยมันจะทำให้รสก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
เอ่อควบคุมรสชาติได้ง่าย
อืมแล้วราคาก็ไม่แพงครับถือว่าสบายๆทานกันได้ทั้งครอบครัวว่าอย่างนั้นนะครับราคามีตั้งแต่
ฮะ ครับ ครับ
สามสิบห้า บาท จนกระทั่งถึงเกาเหลาหม้อดิน
ครับ
ห้าสิบบาท โอ้สามสิบบาทเองเหรอ
ก็คือละ ก็คือราคาเนี่ยครับจะจะจะไม่เหมือนกัน
ถูกมากเลย ครับ
ต่างจังหวัดก็อาจจะถูกยี่สิบห้าสามสิบก็มี
ขึ้นอยู่กับทำเลด้วย
ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งด้วย
อืม อันนี้เราไม่ได้ไปควบคุมราคาขายเขาใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับคือราคาขายอย่างพัทยาเนี่ยเขาอาจจะขายสี่สิบ
ครับ
ภูเก็ตอาจจะสี่สิบสี่สิบห้า
กลุ่มลูกค้าหรือว่าทำเลมันก็มีผล
ใช่
เช่นถ้าสมมุติว่าเอาก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนไปขายในพารากอนคงจะขายไม่ได้สามสิบสี่สิบ
แตกต่าง ก็ เขาต้องราคาต้องสูงขึ้นครับ
ก็ต้องราคาก็สูงขึ้น ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ทำเล
ใช่ครับ
และกลุ่มลูกค้าอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับทำกันมา สามสิบ กว่าปี
ครับ
ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
อยากจะขยายอยากจะต่อยอดแต่ก็ไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ต้นเปิดเอง
ครับ ครับ
เปิดเองเจ๊งเองมาแล้วต้องบอกว่าอย่างนั้น
<laughs> เยอะเยอะ ฮะ
นะฮะ แล้วก็ถึงได้เอาระบบแฟรนไชส์มาจับเข้าตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วเรื่องของแฟรนไชส์จริงๆแล้วอย่างที่พี่เอ๋วบอกว่าการควบคุมคุณภาพไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ได้เคล็ดลับมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
การควบคุมคุณภาพจะใช้วิธีไหนอย่างไร แล้วสามารถจะส่งต่อไปให้แฟรนไชส์ซีขายได้อย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานเท่าเทียมกันอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามกันในช่วงหน้าเห็นบอกว่ากว่าจะมาเป็นเครื่องปรุงรส
ครับ ครับ
หนึ่งชุด
ครับ
บวกกับหนังหมูอีกหนึ่งชุด
ครับ
เอาไปต้มขายได้เลย
ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆ มันต้องกลั่นกรองมาจากการลองผิดลองถูก
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราไปติดตามต่อยอดเรื่องราวของธุรกิจแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนกันต่อนะครับ
ครับ
ครับ
เริ่มต้นมาเป็นน้ำ
เคยส่งด้วยเหรอ
เป็นน้ำ
ส่งเป็นน้ำเลยเหรอใส่ถุงหรือใส่แกลลอนนะ
ส่งเป็นน้ำเริ่มต้นเนี่ย ไม่เป็นเป็นเป็นถุงเงี้ยแต่เป็นหัวเชื้อเข้มข้นหน่อยยากตรงเรื่องขนส่งนะฮะ
อืม
ของเป็นน้ำอ่ะคือข้อดีของเราคือเป็นสมุนไพรของแห้งอยู่แล้วไง
อืม
มันไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เข้าไปไงฮะ
ซึ่งมันไม่ต้องมาตีไม่ต้องมาไม่เหมือนหมูต้องมาบดหรือเนื้อต้องมาบด
ใช่ไม่ต้องมาตีทำให้ไม่ใช่ให้มาเปลี่ยนเปลี่ยนแปรรูปมาเป็นเป็นผง
อืม อ่า
ตรงนี้มันคือจุดง่าย